ยัสสะ ขอความนอบน้อมจงมีแด่พระรัตนตรัย ขอโอกาสพระเถรานุเถระ และเพื่อนสหธรรมิก ในการกล่าวธรรมกล่าววินัย เจริญธรรมสามเณร เจริญพรญาติโยม คณะสาธุชนทุกๆท่าน อาตมาในนามตัวแทนของคณะสงฆ์วัดเขาสนามชัย ขออนุโมทนาบุญกับญาติโยมทุกๆท่าน ที่ได้มาร่วมเป็นกำลังบำรุงพระพุทธศาสนา ด้วยการอุปถัมภ์ปัจจัยทั้งหลาย มีปัจจัยสี่เป็นต้น แก่ภิกษุสามเณรที่ท่านกำลังทำหน้าที่ของท่าน คือคันถธุระ อันคันถธุระนี้เป็นการศึกษาเล่าเรียนพระธรรมคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เพื่อการทรงจำและถ่ายทอดบรรยายให้ญาติโยมได้มีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับหลักธรรมคำสอนในพระพุทธศาสนาอันเป็นประโยชน์ต่อการน้อมนำไปประพฤติปฏิบัติตามสติปัญญาของคนตนต่อไป วันนี้ศุกร์ที่ ยี่สิบ พศสองพันห้าร้อยหกสิบเก้า เรื่องเล่าจากธรรมบทนี้เป็นบทเรียนในครั้นสมัยพุทธกาลที่พระองค์ทรงพระชนชีพอยู่ เป็นบทเรียนจากคนอายุคนสามช่วงคน คือจากปู่ถึงหลาน จากนรกสู่นิพพาน ด้วยแรงกรรม แรงบาป ฉุดให้ลงนรก แรงกตัญญูนั้นฉุดให้ขึ้นสวรรค์ และเปิดทางสู่นิพพานเป็นที่สุด เรื่องนี้พระไตรจากเรื่องนี้นะครับ จากพระไตรปิฎก เก้าสิบเอ็ด เล่ม ปกแดง เล่มที่ สี่สิบสาม จากสุตตันตปิฎก ขุตตกนิกาย ธรรมบท ชื่อมลวรรค หน้าที่ สี่ถึงสิบ เรื่องบุตรของคนฆ่าโค นะครับ ก็แบ่งเป็นสี่ช่วงด้วยกัน วงจรบาปที่ต้องตัดตอน ทำไมต้องตัดตอน โปรดติดตามต่อไปเลยนะครับ เรื่องเล่าถึงรุ่นปู่คือนายโคคาต ผู้มีการฆ่าโคเป็นอาชีพ และเป็นผู้ที่ติดใจในเนื้อในในรสของในรสชาติของเนื้อเป็นอย่างมาก ถึงขนาดที่เรียกว่าถ้าไม่มีเนื้อจะกินข้าวไม่ลงในมื้อนั้นๆ เมื่อกินข้าวไม่ลงก็สร้างความลำบากใจให้กับผู้ดูแลคือภรรยา ปกติในโคคาตนี้ดุร้ายมาก เพราะมีอาชีพฆ่าโคนี้ ก็เคยได้ชมการฆ่าโคมาก่อนบวชนะครับ เห็นแล้วก็หดหู่ใจมาก เพราะเขาจะตึงโคไว้กับหลัก แล้วใช้ไม้ใหญ่หรือค้อนใหญ่ ฟาดกลางหัวโคเคราะห์ร้ายตัวนั้น นับสิบสิบครั้ง จนกระทั่งโคนั้นล้มลง แล้วก็จึงใช้มีดแหลมแทงเข้าตรงกับขั้วหัวใจ ตัดขั้วหัวใจให้ตายลง ไม่ให้ดิ้นอีก จึงชำแหละเนื้อมาทำอาหาร ทีนี้มาเล่าถึงนายโคฆาตต่อนะครับว่าเขาได้ทำการฆ่าโค ด้วยความทารุณมานานนับสิบสิบปีห้าสิบห้าปีในพระไตรปิฎกกล่าวไว้นะครับ สักวันหนึ่งก็ยังไม่เคยที่จะถวายถวายภัตตาหารแม้ทัพพีหนึ่ง แด่พระศาสดาซึ่งอยู่ใกล้กัน แบบนี้เรียกว่าอยู่ใกล้เหมือนอยู่ไกล เพราะใจไม่ได้ซึมซาบไม่ได้ศรัทธาไม่เคยคิดที่จะสร้างกุศลใดๆแต่บางคน แม้จะอยู่ไกล ต่างบ้านต่างเมืองต่างเวลา ล่วงเวลามา สองพัน กว่าปีแล้วก็ตาม อย่างผู้ฟังณเวลานี้นะครับ มีจิตใจเลื่อมใสมีจิตใจศรัทธา หมั่นทำบุญ จิตใจก็ย่อมมีปิติในบุญนั้นๆด้วย นะครับ เพราะธรรมนี้หรือคุณธรรมนี้ใครทำใครได้ ทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่ว ในโคฆาตนี้ได้ทำกรรมคือการฆ่าโค มาเป็นอาจิมาเป็นอาจินกรรมคือกรรมที่เขาทำทุกวันมานานถึงห้าสิบห้าปี จนกรรมได้ตามเขาทันในวันนั้น บาปกรรมส่งผลในวันนั้น เหตุการณ์มีดังต่อไปนี้นะครับว่า ภรรยาของนายโคฆาต รู้สึกลำบากใจ เพราะว่านายโคฆาต ได้นำเนื้อ มาให้ย่างชิ้นหนึ่ง แต่เพื่อนผู้คุ้นเคยกัน ได้มาหยิบนำไป จึงไม่มีเนื้อย่างให้นายโคฆาตนั้นกิน แต่อย่างใดอย่างที่เล่าให้ทราบนะครับตั้งแต่แรกว่า นายโคฆาตนั้นติดใจเนื้อเนื้อย่างเป็นอย่างมาก จนขาดไม่ได้สักมื้อหนึ่ง แล้วทำอย่างไร นายโคฆาตจึงนำมีดนั้นไปหาโคที่เลี้ยงไว้ แล้วจึงทำการตัดลิ้นโค เป็นๆก็คือโคนั้นยังเป็นอยู่นะครับ เมื่อโคนั้นถูกตัดลิ้น ความเจ็บปวด ทรมาน นอนดิ้นแล้วก็ขาดใจตาย นายโคฆาตไม่ได้สนใจ นำลิ้นนั้นไปย่าง กิน กรรมทำตานคำกรรมทันตาเห็นนะครับเวลานั้น ลิ้นของนายโคฆาตก็ขาดมาด้วย ในในในช่วงที่เขากินข้าวนะครับลิ้นก็ตกไปในไปในถาดข้าว เขาได้รับความเจ็บปวดทรมาน สมกับกรรมที่เขาทำกับโค เลือดไหลออกจากปาก ร้องครวญคราง คลานเข้าไปในบ้าน ทั้งคลานทั้งดิ้นทั้งส่งเสียงไม่ต่างอะไรกับโค ขณะนั้นบุตรในโคคาด ได้ยืนได้เห็น อยู่ใกล้ๆลำดับนั้น มารดาผู้เป็นภรรยาของนายโคคาด ได้กล่าวว่า เจ้าจงบิดาของเจ้าจงดูบิดาของของเจ้าเที่ยวร้องครวญครางคลานไปทั่วบ้านเหมือนดังโค ความทุกข์นี้จะตกมาถึงเจ้า เจ้าไม่ต้องห่วงแม่จงหาความปลอดภัยให้แก่ตน หนีไปเถิด บุตรของคนฆ่าโคเกรงถูกมรณะภัยคุกคาม ไหว้มารดาแล้วหนีไป ไปอยู่ที่เมืองตักกศิลา ส่วนคนฆ่าโคที่ร้องครวญครางนั้นได้ตายจาก โลกนี้ไปสู่โลกหน้าคืออเวจีมหานรก แรงกรรมได้ฉุดให้นายโคคาดผู้ฆ่าโคนั้นไปเกิดในอเวจีมหานรก บทนี้ชี้ให้เห็นว่า อาชีพและนิสัย ที่ได้ทำจนเป็นความเคยชิน ที่เรียกว่าอาจินกรรมนำไปสู่นรก เรื่องนี้ก็เช่นนั้นนะครับ ทุกคนก่อนตาย จะมีนิมิตปรากฏอยู่สามอย่างที่เกิดขึ้นเฉพาะตนเท่านั้น ทางคัมภีร์พุทธศาสนาเรียกว่ากรรมอารมณ์กรรมนิมิตอารมณ์คตินิมิตอารมณ์ แสดงไว้ในอภิธรรมปริเฉทที่ห้า ซึ่งเป็นปริเฉทที่แสดงถึงภพภูมิ ของสัตว์นะครับ ในพุทธศาสนาซึ่งแสดงไว้ถึงสามสิบเอ็ดภพภูมิด้วยกัน กรรมและหน้าที่ของกรรม ที่สัตว์จะต้องเผชิญ อยู่ด้วยกรรมอะไร จากด้วยกรรมอะไรในปริเฉทนี้จะมีแสดงไว้ สนใจก็มาศึกษาได้นะครับ ทางวัดเขาสนามชัยได้เปิดสอนอยู่ นะครับ ในปริเฉทในอภิธรรมเก้าปริเฉทเนี่ย พระอาจารย์อาตมาก็สนใจในปริเฉทห้าเพราะได้สอนเรื่องกรรมและผลของกรรมได้ชัดเจนตลอดจนภพภูมิต่างๆนะครับมีอบายภูมิสี่ มนุษยภูมิหนึ่งสวรรค์หก นะครับแล้วก็มีอรูปภพรูปภพเป็นต้นนะครับ ก็สนใจก็ติดตามได้นะครับ เรามาสนทนากันต่อเรื่องการตายของนายโคคาดในพระไตรปิฎกได้กล่าวว่าได้ตกไปสู่นรกอเวจี ซึ่งมีความทุกข์ทรมานขนาดไหน และก่อนตายได้มีนิมิตก่อนตายอย่างไร ก็จะนำมาแสดงณที่นี้นะครับว่า ผู้ตายจะต้องเผชิญคือเขาเรียกว่ากรรมอารมณ์ ตาย ด้วยความเจ็บปวดทรมานเป็นอารมณ์ขณะก่อนตาย ทำให้ระลึกถึงกรรมที่ตนเองต้องทำที่ที่ตัวเองได้ทำในรูปแบบที่ได้ทุบตีเสียงครวญครางที่เกิดขึ้น นะครับ สอง กรรมนิมิตอารมณ์ กรรมนิมิตอารมณ์นี้ก็คือเห็นภาพอุปกรณ์เครื่องมือที่ประกอบกรรมมาปรากฏในทางมโนทวารคือทางใจ เฉพาะผู้ที่ประกอบกรรมเท่านั้นนะครับ คนอื่นอยู่ใกล้ๆก็ยังไม่ได้เห็นนะครับ แล้วณภาพของนายโคคาตเนี่ย ก็ ปรากฏอยู่เฉพาะของเขา อันดับสามก็คือคตินิมิตอารมณ์ เป็นภาพนิมิตที่ผู้ใกล้ตายได้เห็นนะครับ ก็คือเห็นไฟเปลวไฟ ก็คือตายลงไปก็ไปสู่นรกอเวจีด้วยแรงกรรมหรือแรงอกุศลกรรมที่ตนทำมา เมื่อลูกได้เห็นจึงเกิดความเกรงกลัว ภาพมรณกรรมของบิดาที่ปรากฏอยู่ตรงหน้า แม่คือมารดา นะครับ ภรรยาของนายโคคาตเนี่ยก็มีอาการหวาดหวั่นพรั่นพรึงเช่นกัน กล่าวกับลูกว่าเจ้าจงไปหาที่ปลอดภัยอยู่เถอะ อย่าได้ห่วงแม่เลย ลูก บุตรของนายโคคาตนั้นได้เห็นแล้วก็จะได้หนีไปอยู่ที่เมืองตักกศิลา นี่การเริ่มต้นใหม่ เริ่มต้นชีวิตใหม่ของบุตรนายโคคาต ก็ได้ไปอยู่กับช่างทำทอง เป็นเครื่องประดับนะครับ เพราะเห็นภัยในอาชีพของพ่อตนเอง จึงกล้าที่จะเปลี่ยนทางเดินชีวิตใหม่ของตน เพื่อมิให้ลูกหลานรุ่นต่อๆไป ต้องมาวนเวียนอยู่ในวงจรบาป ได้ไปอยู่กับอาจารย์ ผู้ชำนาญในวิชาใช้ทองคำทำเครื่องประดับ ฝึกฝนอยู่ อาจารย์ได้ทดสอบ แล้วก็พอใจในฝีมือที่ลูกชายนายโคคาได้ฝึกฝน ซึ่งเต็มใจฝึก สนใจฝึก เห็นประโยชน์กับตนเอง ทั้งปัจจุบันและอนาคต ดังนั้นแล้ว ช่างทองผู้เป็นอาจารย์ เห็นฝีมือของลูกศิษย์ จึงได้ยกลูกสาวให้เป็นคู่ แล้วก็ได้ครองบ้านครองเรือน จนมีลูกหลานกันต่อไป เมื่อได้เห็นพ่อชราลง ลูกๆเล่าถึงลูกๆนะครับ เมื่อได้ ช่วงเวลาการผ่านไป ลูกก็กตัญญูต่อพ่อนะครับ ว่ามิได้เห็นเพียงแต่ความสุขสบายของพ่อ ที่เป็นช่างทำทองนะครับ แต่ว่ามองเห็นถึงสันติสุข ความมั่นคงทางจิต ที่จะมุ่งสู่มุ่งสู่สุคติ เมื่อได้เห็นพ่อชราลง ดุจใบไม้เหลือง วัยของพ่อเหล่านี้ ดุจใบไม้เหลือง เพราะพอพูดถึงวัยของคนทั่วไป ก็จะเป็นดังนี้นะครับว่าจากวัยเด็ก สู่วัยกลางคน แล้วก็มาสู่วัยชรา อุปมากับใบไม้ที่ผลิออกจากต้น ตอนนั้นก็ยังเขียวสดอยู่ แล้วก็เขียวค้ำ แล้วก็สู่ใบไม้เหลืองในที่สุด เมื่อได้เห็นพ่อ ชราลงดุจใบไม้เหลืองแล้วนั้น ลูกๆก็ไม่ได้รีรอ ทำให้ ทำให้พ่อ เอ่อก่อนก่อนตายนะครับก็คือนิมนต์พระ พาพาพระมาหาพ่อ นะครับในขณะที่ยังมีสติครบถ้วน เพื่อให้พ่อได้สร้างบุญสร้างที่พึ่งภายในของตัวด้วยตนเอง คือตระกูลที่สัมมาทิฏฐิก็เป็นเช่นนี้นะครับมีความกตัญญูกตเวทีเป็นที่ตั้ง มีคติที่ว่าดูแลพ่อแม่หรือผู้มีพระคุณให้ดีที่สุด ก็คือการทำให้ท่าน ผู้มีพระคุณนั้น ได้มีที่พึ่งทางใจ ก่อนวันสุดท้ายที่จะมาถึง โดยในเรื่องนี้ลูกๆได้นิมนต์พระ โดยมีพระพุทธเจ้าเป็นประธาน แล้วได้แสดงธรรมโปรดครอบครัวในช่างทอง ดังนี้ว่า พระพุทธเจ้าได้ตรัส เรียกนายช่างทองมาว่า อุบาสก ท่านเป็นคนแก่ ร่างกายแก่ง่อม เช่นกับใบไม้เหลือง เสบียงทางคือกุศล เพื่อโลกหน้ายังไม่มี ท่าน จงทำเอ่อท่านจงทำที่พึ่งแก่ตน จงเป็นบัณฑิตอย่าเป็นพาล เมื่อท่านทำทรงธรรมอนุโมทนา จึงตรัสพระคาถาเหล่านี้ว่า บัดนี้ท่านเป็นดุจใดบางไม้เหลือง อันหนึ่งบุรุษแห่งพญายมคือความตายปรากฏแก่ท่านแล้ว ท่านตั้งอยู่ใกล้ปากทางแห่งความเสื่อม เสบียงของท่านก็ยังไม่มี ท่านนั้นจงทำที่พึ่งแก่ตนเถิด จงรีบทำความดีจงเป็นบัณฑิต หากทำ หากท่านกำจัดมลทินได้แล้ว ไม่มีกิเลสดังเนิน จักได้ถึงอริยภูมิอันเป็นทิพย์ บทธรรมที่พระพุทธองค์ทรงตรัสกับนายช่างทองนี้เราจะมาพิจารณากันเท่าที่เหตุปัจจัยจะอำนวยนะครับ อรรถกถาแสดงไว้ว่า ธรรมดาใบไม้เหลือง เต็มที่แล้วนั้นย่อมหล่นร่วง ยังพื้นดิน ชีวิตของคนเราก็เหมือนกันถ้าไม่ลัดคิวโดยอุบัติเหตุซะก่อนหน้านั้นแล้วสุดท้ายก็ต้องหล่นร่วง ไม่มีใครเป็นอมตะ บุรุษแห่งพญายมก็คือความตายปรากฏอยู่ตรงหน้าแก่ท่านแล้ว จริงๆไม่ใช่ปรากฏเพิ่งจะปรากฏนะครับ แม้ยังมีชีวิตอยู่ ก็ค่อยๆเสื่อมในวัยสังขารนั่นเอง ดุจใบไม้เขียว แล้วค่อยๆค้ำแล้วก็เปลี่ยนเป็นใบเหลืองในที่สุด แม้เสบียงทางกุศลคือทานกุศล ศีลกุศล ภาวนากุศลนั้น ซึ่งเป็นเสบียงของท่านผู้ที่จะไปสู่ปรโลก ท่านได้ทำแล้วหรือท่านได้เตรียมพร้อมแล้วหรือ พระพุทธองค์ทรงเตือน จงหมั่นทำ จงหมั่น ให้เป็นจงหมั่นทำให้เป็นที่พึ่งแก่ตน จงเป็นบัณฑิต บัณฑิตคือผู้รู้ รู้อะไรก็ไม่สู้รู้วิชา นะครับรู้จักการรักษาตัวรอดเป็นยอดดี รอดในที่นี้คือรอดจากอกุศล ไม่เป็นพาล คนพาลคือคนหลง คนที่ไม่มีวิชา คนที่ไม่รู้ธรรมตามความเป็นจริง หากท่านทำเพียรหากท่านทำความเพียรอย่างนี้แล้วชื่อว่าเป็นผู้กำจัดมลทิน ออกเสียได้ และละสังโยชน์แห่งได้ก็จะได้เป็นพระอริยบุคคลในเวลาต่อมา ซึ่งหลังฟังธรรมพระเทศนา ของ ท่านชายในช่างทองนี้แล้ว ก็ได้เป็นพระอริยบุคคลนะครับ จากต้นตระกูลนะคนฆ่าโค สู่ตระกูล ช่างทอง ตระกูลพระอริยเจ้า นั้นต่างกันตรงไหน ต่างกันตรงที่ด้วยแรงกรรมที่ต่างๆก็ทำกันมา ด้วยตนของตนเอง ทำดีดีส่งให้เห็นผล ทำชั่วชั่วก็ดลชั่วให้ ชั่วดีดุจตราบุญมีบอกไว้นา ใครชั่วใครดีไซสืบได้ด้วยกรรม พอมีลูกที่กตัญญู และพ่อที่เป็นบัณฑิตฟังธรรม ก็ย่อมรู้ธรรม และบรรลุธรรมในที่สุด นะครับ หากลูกไม่นำมาหรือลูกไม่พามาตนเองก็สามารถพาตนเองมาได้นะครับ พระพุทธศาสนาพระพุทธเจ้าตรัสว่า อัตตาหิอัตโนนาโถ ตนเป็นที่พึ่งแห่งตน เพราะในแต่ในเรื่องนี้เพราะว่ามีลูกกตัญญูพ่อจึงได้เป็นพระอริยบุคคลคือบุคคลผู้ประเสริฐในพระพุทธศาสนานั่นเอง คติธรรมที่ได้จากธรรมบทในเรื่องนี้นะครับก็พอสรุปได้ดังนี้ว่าหากว่าเรามีลูกกตัญญู ลูกที่ตั้งตนไว้ชอบอยู่ในศีลธรรมอันดีแล้วนะครับก็ย่อมนำพ่อพ่อแม่ นะครับผู้ปกครองในตระกูลนั้นมาสู่ ทางสัมมาทิฏฐิได้ แล้วก็ผู้สูงอายุคุณภาพเอง พระองค์ทรงเปรียบดังไม้เหลือง ที่มันต้องต้องหมั่นขัดเกลา นะครับลบมลทินลดมลทินของตัวเอง ไม่สะสมดังเนินกิเลส มีความยึดมั่นถือมั่นเป็นต้นนะครับเพื่อความบริสุทธิ์ของตนเอง และ ที่พึ่งที่แท้จริงของชีวิตก็คือพระพุทธเจ้าพระธรรมเจ้า แล้วก็มีมาในคำสั่งสอนของพระไตรปิฎกนะครับ ที่พระองค์ทรงแสดงไว้นะครับเรื่องว่ากุศล การสร้างกุศลเนี่ยสำคัญนะครับ กุศลที่หมายถึงก็คือกุศลกรรมบถสิบ คือการแสดงของเราเนี่ยมันมีอยู่สามทางคือทางกายทางวาจาแล้วก็ทางใจ ทางกายก็คือไม่ฆ่าสัตว์ ไม่ลักทรัพย์ไม่ประพฤติผิดในกาม ทาง วาจาก็คือไม่พูดปด ไม่พูดส่อเสียดไม่พูดคำหยาบไม่พูดเพ้อเจ้อ แล้วทางใจก็คือไม่โลภ แล้วก็ไม่โกรธแล้วก็ไม่หลงนะครับที่เรียกว่าทิฏฐิชุกรรม คือการทำความคิดเห็นให้ตรงตามความเป็นจริง นะครับ ซึ่งมันก็สำคัญ นะฮะ ในใน ใน ช่วงนี้นะครับก็ได้ถึงเวลา ทำไมมีคาถา ก็สมควรแก่เวลา ด้วย อำนาจคุณพระพุทธ คุณพระธรรมคุณพระสงฆ์ ขอความเป็นผู้มีกัลยาณมิตรและความสวัสดี ขอความสุขความเจริญความสามารถในการนำตนออกจากทุกข์ประสบสุขอันไพบูลย์กล่าวถึง พระสัมกล่าวถึงการเข้าถึงพระสัมมา ปฏิปทาอริยมรรคอันเป็นเครื่องนำไปสู่ที่สุดแห่งทุกข์ โดยทั่วกันทุกท่านเทอญ ลำดับต่อไปร่วมกันอุทิศบุญแก่บุปการีปิยชนและคนที่คุ้นเคย ด้วยบุญกิริยาวัตถุที่ท่านได้กระทำบำเพ็ญนี้แล้วมีการให้ทาน มีการขวนขวายในกิจการอันควร มีการฟังธรรมการทำทำความคิดเห็นให้ตรงตามความเป็นจริงต้น ด้วยบาลีที่ว่า อิทังเม ยาตินันเจวะ สัพพสัตตานันจะ สัพเพปิเต อิมัง ปุญญปติง ลัทธานัง สุขิตาโหตุ ขอส่วนบุญนี้ จงสำเร็จแก่ญาติทั้งหลาย และจงสำเร็จ แก่สรรพสัตว์ทั้งหลาย ขอให้ท่านทั้งหลายเหล่านั้น เมื่อได้รับส่วนบุญนี้แล้ว จงมีความสุข โดยทั่วกันเทอญ
ขอถวายสังฆทานนะคะ อาจารย์คะ